ถ้าเราเปิดร้านกาแฟหนึ่งคือต้องทำกาแฟได้ คือร้านแต่งยังไงก็ได้ แต่ว่ากาแฟหรือว่าสิ่งที่เราจะขายอ่ะมันต้องมีคุณภาพ มันก็คงจะต้องเริ่มต้นจากความรู้จักให้สิ่งที่เราจะทำให้มันลึกซึ้งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการลงมือทำก็สำคัญ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เราเชื่อว่าทำครั้งแรกกับทำครั้งที่100ผลลัพธ์มันก็จะต่างกัน ผมชื่อจุนนะครับ เป็นเจ้าของร้าน Poppin Cafe ครับ เริ่มจากการชอบไปคาเฟ่อื่นๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทานกาแฟด้วยซ้ำเราชอบบรรยากาศของการแบบได้ไปนั่งในร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาเป็นการเริ่มชอบดื่มกาแฟ พอมีโอกาสมีเวลาที่เหมาะสมก็เริ่มลงมือเปิดร้านครับ ด้วยความที่มันเป็นติดถนนเราก็อาจจะไม่ได้มีที่จอดรถมากเราก็มองแล้วว่ามันคงจะเป็นร้านที่ GRAB and Go เป็นหลัก คือลูกค้ามาซื้อหรืออาจจะนั่งทานแบบ ไม่ได้ นานมากกาแฟหมดแก้วแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการตกแต่งร้านก็อาจจะทำให้มันดูไม่วุ่นวายก็จะเข้ามาก็อยากให้มีความรู้สึกว่า สบายนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเปิดร้านกาแฟหนึ่งคือต้องทำกาแฟได้ คือจริงๆจะมักจะสวมบทบาทตัวเองเป็นลูกค้าว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยเราจะทำไมเราถึงจะต้องเข้าร้านนี้ มันก็คงจะต้องเริ่มต้นจาก ความรู้จักให้สิ่งที่เราจะทำให้มันลึกซึ้ง การศึกษากับการลงมือทำมันก็ไม่เหมือนกัน ใช่ เรารู้สึกว่าต้องลงมือทำให้คุ้นมือ คือร้านแต่งยังไงก็ได้ แต่ว่ากาแฟหรือว่าสิ่งที่เราจะขายอ่ะมันต้องมีคุณภาพ ยิ่งธุรกิจร้านกาแฟอะไรเงี้ยมันค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เป็นมีความเป็นตัวเราอย่างชัดเจน ก็จะมีลูกค้าที่ชอบแล้วก็มาอุดหนุนได้ไม่ยากครับ จริงๆค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า วัตถุดิบอ่ะมันมีให้เลือกเยอะมาก อย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่ามันนำเสนอในสิ่งที่เราเป็นครับ เลือกในสิ่งที่เรารู้สึกว่าในตัวเราเองอ่ะชอบก่อนแล้วก็นำเสนอผ่านเครื่องดื่มให้ลูกค้า แล้วก็จะมีลูกค้าที่ชอบเหมือนกับเราอ่ะมากลับมาอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ย ผมทำเป็นเมนู ป๊อปคอร์นช็อกโกแลตครับ ผมเลือกใช้ตัว Special Dark Brown Cocoa Powder คือผมว่าริชชี่จะมีรสชาติที่มีมิติมากกว่า มีความเข้มข้นของช็อกโกแลต แล้วก็มีกลิ่นหอมของโกโก้ที่ชัดเจน มันทำให้เครื่องดื่มของเราดูมีมิติ มีความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็มีความหอมของผงโกโก้ด้วยที่ชัดเจน จริงๆของเราจะมีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะนะครับสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟก็จะมีเมล็ดให้เลือกก็จะเป็นอเมริกาโน่ที่คนทานกาแฟก็จะทานเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ว่าจะมี signature อีกอันนึงก็คือจะเป็นลาเต้ไอแลนด์เสิร์ฟบนน้ำแข็งก้อนเดียว แล้วก็เสิร์ฟแบบแยกชั้น เพราะฉะนั้นเวลาทานเนี่ยคำแรกเนี่ยเราจะได้ texture ของช็อตกาแฟเต็มคำเนาะแล้วก็ค่อยๆมีผสมนมนัวนมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคำแรกกับคำสุดท้ายอาจจะได้รสชาติที่ต่างกัน ก็อาจจะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าความสนุกในการดื่มกาแฟให้มากขึ้นครับ คือถ้าวันไหนรู้สึกว่า อยากทานกาแฟดีๆ ทานเครื่องดื่มอร่อยๆ ก็อยากให้นึกถึง Poppin Cafe ครับ ใครอยู่แถวนี้ก็อยากจะชวนมานั่งที่ร้านมานั่งคุยกันจิบกาแฟไปด้วยกัน แล้วก็มีขนมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยทานกันได้วันสบายๆครับ